สตรอเบอรี่บอกค่ะ
ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่งานสตรอเบอรี่นะครับผมมีแม่ค้าคุณแม่ค้าใจดีให้ชิมสตรอเบอรี่นะครับ นี่ครับลูกโตมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะ กล่องสบายหวานก็ค่ะ
อืมหวานครับ นี่เขาเรียกพันธุ์อะไรครับเนี่ย
พันแปดศูนย์ค่ะ
พันแปดศูนย์
เพราะว่าที่นี่มันจะเป็นเป็นพันแปดศูนย์เนาะ
อืม
ส่วนมากถ้าพันสามสองเก้านี่จะไม่มีเท่าไหร่เนื้อมันจะเนื้อมันจะแข็งค่ะ ไอ้มาละ
ขอบคุณมากครับพอแล้วครับผม <laughs> ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ พันแปดศูนย์นะครับนี่คืองานสตรอเบอรี่นะครับของดีอำเภอสะเมิงครับ
ค่ะ
นะครับก็สองฝั่งนี้ก็จะมีแต่ร้านขายสตรอเบอรี่นะครับ
แค่ก่อนมันจะไอ้นั่นเนาะพันสามสองเก้าไงก็ทีนี้
อ๋อ
พันนี้ออกมามันจะสามสองเก้าเลยค่ะ
เมื่อก่อนมันจะเป็นลูกเล็กๆหรือเปล่าลูกแบบนี้หรือเปล่าครับใช่ไหมอย่างเงี้ยเล็กๆหรือว่ามันพันธุ์เดียวกันเนี่ยลูกเล็ก
อ่า มันมันจะมีลูกเล็กๆแต่มันจะมีหลายไซส์นะคะมันจะมีไซส์ใหญ่ไซส์กลาง
อ๋อ อ๋อ
มันจะมีจิ๋วเล็กกลางแล้วก็ใหญ่จัมโบ้
แต่พันธุ์เดียวกันเนี่ยเหรอ
ค่ะแล้วก็จัมโบ้พิเศษค่ะอันนี้จะเป็นลูกจิ๋วนะคะแบบเนี้ย
อ๋อ แบบเนี้ยเหรอฮะ
ค่ะอันนี้ลูกจิ๋วลูกเล็ก
อ๋อ อืมเนี่ยครับลูกจิ๋วลูกเล็กนิดเดียวครับ
แล้วก็ ค่ะ นี่อันนี้มันเป็นดั้งเดิมของมันเนาะแล้วก็ทีนี้มันจะปรับเปลี่ยนกันนะคะ
อืม อืม อืม
เพราะว่าลูกลูกมันจะใหญ่
แต่มันคือพันมันคือพันธุ์เดียวกันเนาะ
เพราะว่า พันธุ์เดียวกันค่ะแต่ว่าจะเอาเนื้อเยื่อไป ทำ
อื
กับพันธุ์ผสมพันธุ์นะคะแล้วให้ใหญ่ขึ้น
มอ๋อ แล้วอย่างสีขาวๆอย่างเงี้ยนะครับ
สีขาวๆนี่สำหรับเดินทางไกลค่ะเพราะว่า
มันยังไม่สุกเต็มที่ว่างั้น
ใช่ค่ะเพราะว่าไอ้ไอ้นี้เนาะไปกรุงเทพไปอะไรได้
อ๋อ อ๋อครับ
แต่ต้องบอกให้ลูกค้าก่อนนะคะว่าถ้าสีแดงอย่างเงี้ยควรกินก่อน คือเก็บได้สักสองวันแต่เนี้ยมันได้สามสี่วันได้
อืม ผมที่ผมได้ยินว่าเขาใช้ยาฆ่าแมลงเยอะอะไรเงี้ยมันพวกนี้มันยาฆ่าแมลงเยอะแล้วป่ะ
อ่าถ้าเป็นพันแปดศูนย์นี้นะคะจะไม่ใช้ยา
อืม ไม่ใช้ยาเลยเหรอ
ค่ะ
อ๋อแล้วบำรุงมันยังไงครับปุ๋หมายถึงใส่ปุ๋ยใส่อะไรไหมปกติ
เพราะว่า คือ ใส่ปุ๋ยค่ะจะใช้
อืม
ฮอร์โมนที่ว่าปลอดสารนะคะ
อ๋อ เพราะผมเคยได้ยินว่าเออเขาใช้เขาใช้ปุ๋ยเยอะใช้อะไรเยอะ
ปุ๋ยนี่ก็ใช้แบบปุ๋ยอินทรีย์
ไอใช้ยาฆ่าแมลงเยอะอะไรเงี้ย
คือ คือจะมีมูลสัตว์เนาะเป็นเป็นเป็นไก่อะค่ะ
อ๋อ อ๋อครับขี้ไก่ใช้ขี้ไก่อืมอืม
เป็นขี้ไก่เป็นเป็นอะไรนะคะผสมแล้วก็บางทีก็เป็นปุ๋ยเม็ดมันจะเป็น
อืม
ปุ๋ยเม็ดค้างคาวแล้วก็ไก่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
จะใช้กันอยู่เนี้ยคือจะไม่ใช้ไอ้นั้นเท่าไหร่ค่ะ
อืมสารเคมีไม่เยอะเนาะ
ไม่มีแล้วค่ะ
โอเคครับ นี่ครับ งั้นขอผมหนึ่งกล่องแล้วกันครับผม เอาแบบไหนดีเอ่ยเอาหวานๆแบบเมื่อกี้เนี่ยครับ
เอาไปกินเลยตรงถุง
กินเลยกินเลย
ไม่เอาตังค่ะ
นี่ครับ <laughs> ฮะ
อันนี้อันนี้ของฝากนะคะ
เอา
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาเอาเลยครับเอาเลยครับไม่เป็นไรเอาเอา
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับผม
ลองเอาของสเมิงไปชิมว่ามันจะมันจะเหมือนที่อื่นไหม
เอา โอเคครับผมขอบคุณครับ
เพราะว่า